นั่นมหลายจังได้ทุกคนระวังเดอ้อติดต้มเดอ้อติดต้มไม่เหมือนติดต้มพอนะ,อะ,อะ,อะสบัยดีสวัสดีทุกคนเดอ้อสบายดีสบายดีเอซที่อยู่ใกล้อยู่ไกลฟังไทยฟังลาและต่างประเทศโทั่วลกเลยมันนี้กะ น้องเกศสอนสีผ้าทุกคนมาเลาะท้งหน้าเนาะทุกคนเนาะมากับเอ้ยน้ำรุน้ำสาวผู้ไทยฝาซองเด้อทุกคนเด้อรุ่นน้ำสาวผู้ไทยฝาติดตามเพื่อนในเด้อจ้าเอ้ยเกศก่ะเปิดซองไม่จะทุกคนเจกับสีผ้าทุกคนไปเลาะเบิ่งเนอะทุกคนเนาะว่ามีหอยบอกปะไปเบิ่งกันเลยสีได้เมื่อกินแรงบ่พอแนวกินแรงเขายังไม่มีน้ำมากกับสีประมาณสี่โมงกว่าๆเนาะทุกคนไปสีบอกฝางฟังใจคนท้องเนาะกะ ประมาณนั้นสี่โมงห้าโมงเย็นประมาณนี้ไปทุกคนไปหาเลอดบ้างเลยพูดย,ยากแล้วคนกันบัญญัติแยมแรกทุกคนเลยมาหาหอยโกเคตกําลังห้องสนั่นอยู่ทางพุนกับเขากําลังไถพูดอยู่นะทุกคนเนาะพุนสิเห็นบ้างกีสอนสูมนี่เนาะพุนน้อยนย้อยหนยึน่งเ <ไป S 1> ด้อไปตะก้า Hãy tờ ca bỏ có thấy hút phần này nè Nóng giòn Ba bà hàng kiếm hỏi nữa Kiếm hỏi căn Kiếm hỏi Nhất đây hỏi bà quang hỏi cô Nó lấy hỏi sự tôm kìm trăm tre hả Ơ, chỉ anh ấy chữ bà đời บอกววางทำจีอันเมื่อกี้นี้เลยบอสขี้เลอได้เลยว้าวหอยโกงบ้นนี้นะหอยโกงกิ่วขนาดเนาะมีคนการไปขายานนออเน,าาน,นี่ 3, ทุกคนจนอ่อนเล็กๆข้าวกล้ามปั่นป่างบญเนาะยางเละสามพันเทน่าเนี่ยทุกคนเนาะเฮเลอร์น้ำแบบน้ำมิลลยย่าอยจังได้ จะลงลิ้นน้ำหมดเดยนี้นะอันนี้บระคองห้องติดต่มอีเลยเลี้ยงดึงดึงเดืองเรียแล้วสี่ดึงสี่ซอยหรือสี่สามร้อยขาสารเสิร์มเป็นแล้วเอ้ยหัวคุณบ้า เอากระปูฟผูผู้อ่งล่อนาู่าน้บ้าน้เลาะนะทุกคนส่เลาะต้องหาม่งน้ำมันตื้นๆ เก <sa iden> ้อตะก้าข่าวได้นี่ทุกคนเลยอันนี้นีซีเมนวะอนี่กระตาก้าเอ้ยโอยเขาหวานยังมันบอกข้อกันจ้ะทันนี้ละโป่งละเกิดมาแล้วทุกคนเลยซ้ำเลิศนี่ได้สามสามข้อแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮ้อนี่ทุกคนเฮ้อนี่ไปกาปเง้ยวเทุกคนไอ้ขนาดกาเฮยนี่หน่อยาแล้วทุกคนซ้ำคืบก่คืบเก๋งอ้เงี่ว่าคืบเก๋องขาสุดจัไม่กระดับก่อนแล้วทุกคนเน้วแต่ว่าหน้าเก่ก็คือขากระปปกอั้นหากระแตงงอทนนี่นี่สนางามนะนก็ไม่รู้่เต้องคุณท็อปกำลังถ่าย้าคือมันอานสิ้นตามขนาเรี่อไๆ้ตะปูบมดอ๋อส่นแล้วเห็นแบบ มันเมนตะปูอันนี้อ้ยตายายเลยโอ้ยมือนท่านตะปูชน้ำนุ่นนไล่กระปูกับท่านบหมืออ่านยันนอืมมได้กินลลงงลองหเหมือสีเขาน่ะสุดยอดได้ห้าตัวแต่ว่ามันอ่อนไหักปะหัก ยยกินกา้ามทุกคนกันจิมีกา้ามแล้วพอก,กินกา้ามกระปู๊บกครบอีละอ่าต้องการไปหลายบาดแผลทุกคนงามแรงๆตะปูไปเสือมืดเนาะเออลอยเอออันนี้เป็นทอทอคือทอปูนเป็นทอปูนเนาะลอยเนาะนตะตะก้อนนะไม่ได้เห็นแต่ทอไม้แบบเอาไม้ไปบ,บ้านนะ่ะ ไม่พยาบาลมาแล้วก็โจ๊ะๆทั้งกลางมันนะทุกคนอันนี้เผื่อเขาเอททอปลูกภาคใดฮนะไม่พยาบานยื้อะปะพยาบาลเ้อะสบายก่นแล้อันนี้เราท่านสบายอื้แมนฮะแต่แน่นหนาผมได้ปลูกกันตอนไม่สีสั้นเข่าเห็นแล้วเนาะบ้านน้ำมาให้เอาไม้แบบเอาไม้มาโตอันนันบรรยากาศยามแรงทุกคนเอ้ยคือดีแห้แต่เว้นก็ลังสีตกดี เสียงปุ๊บเสียงเขียนห้องจิกจักจิกจักเนีเอออันนี้เราวานเหมือนเนาะว่านมาเลยเอามาเลยอุ๊ยหน่อยเห็นหน่อยเห็นหอยหน่อยใหญ่ปลาหอยโกงทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเอาเร็วนี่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 ทุกคนมาบ้างไหมนี่จับจับบังดูแต่แซ่บเลยซันนี้น่ะคันหอยแบบมันเป็นไข่ไม่รักให้มากินจี้อ้อน เอ้นนี่กระม็นอเมันอยู่เอมันเป็นไข่เลยนี่ทุกคนหอยก้งเอยบป้ดียบได้ยางยังต่ำบ้างนี้เออมันอยู่แถวข้างนานี่ก็ไม่หิ้ไรแต่ก่อนเนาะระวังเด้อนะคเห็นยังล้องอ้าวนาอโยโบเปิดออกมาบคือหน้าว่าน้อก็ลงเลยมันบอดีเย็บเข้าเด้อเอ้ มปถามแล้วมันมาว่านกบอลยอดมั้งเป็นจุกเป็นจุ๊กดิอ๋อมวกนี้ฮิงเต็กบอดได้เปลี่ยนเลยเข้าไฮลอยเปลี่ยนเปลี่ยนจังตา้าน,นี่เกลือด้วย นี่หอยนี่เอ้ยเห็นละหอยน้อยจิ๋วได้เลยนี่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 อ้าวอาไปจิ๋วจิ๋วเนี่ยนี่นี่อันนี้หอยเอออันนี้หอยแท้ๆลูกนี่หอยแท้ๆทุกคนเลยเนี่ยกะจเวลาเราหอยเลยไม่มีหอยเยอะก็หอยน้อยใช่ดอกโอ้ยตายติตุ๋มอีกแล้วทุกคนนะบัแหงแกงจิ้ตุมนะ Kịp thơm lắm nữa đây. đấy. Có... kìm qua. Hà bằng con đất, con đất. Oi, oi, tao bù hai tao bút. Tao bú noi ơi Yon hên ba. Ni tao bú Tao bút chịu. Mày kịp chết. Mày kịp chết. Mày kịp chết. ได้บ่ล่ะพีพีทางนี้าานาทางนั้เเนอเออหนอ้าทางนี้ไปเบิ่งก็บอบ่บ่ถอ,อดก็ได้มึงละติดจังเออเลอะมีอากาศแล้วหรอเอ้อากาศติดตมอไอ้สวัสดีน่ารักน่ากติดตมแล้วเผื่อจองไว้นี่นะโอุ้ยไม่เละถอดสิ hiu cơp con Ao, oh, à, ít lần năm Song xong xong Ni tìm con chị hai. ai đinh cho chuẩn. No, nọ Ai nằm gom ai cái im năm leo cái nhìn xâm bài lưới. Leo mặt thang phi bên đi. Mày oh, yeah. nó đoạn này đoạn này โอ้เหนาหาดเอ้ยอะกระปุกกระปุกลชิลชิลลหาบเห็อ๋อสมบรสมบตัวง่ายอย่างไรเจ้หาบเห็นมาขนาดนี่เลิกเหน้ลงทางน้ำเน้องวันเข้าดูไอ้กะนา

ตีต้มเอ้าตายแล้วพอ่อนี่ไงเออตายละเออปูตายหลายเนาะ้เอ๋ยบอ,ยอจ้าน้ำขันยุ่งมาย่องไปย่ะมาย่งไปยงเนียเหเห็นนีลามละลบหาเรีนี้ก็พอได้เลยนต่อหนาเนอะ่ <c oughs> าจ้ากระปูวะกระปูครบกระปูเนมกระปูเ่ไม่ยังคบเบ Chép vô đấy là từ ơ ơ Bên em có bánh khèn nữa thế nè Mày là bớt đúng nè Mày em tới bánh leo nè luôn yên sắc Cơm kiếm đường hào đẹp xa Cơm kiếm đường hào đẹp ว้ยาเยเติวตววววววีววววอันนี้ทีวไปที่มาควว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 วัวนี้วววนาก,กไปเววอวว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 นวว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 วกววนวววววววงาาแรงวว เครด์เขตด์ตะปาดบ่เครด์เพือ่อ,อเขตตะโอ้เครด์เพื่อแหละซื้อมันเกืบข้าแล้วอข่าละล้างน้ำคันเทนาเกือแล้วไาถอดเติบโงเของการกบกันอืงระวังเด้อติตดต่ตมเด้อติดต่มไม่เหมือนติดต่มพอนะเลิ่มเติบตรงนี้นะ มันคืออะไรนี่บังน,น้ำกับบึกเลิกหนึงนอนเด็กเด็กกินเช่นกันครับยัน เออได้กระปูใช่กระปูติดูนี่ก็มึงเนอแมนคเอาจิกาหน่อยอ้ยมยเราจะกินประก้ามนอะจะได้มีกามยังไงเอ้ากระปูตัวนี้ตตยขึ้ละกบอมานอนหน้านอนหน้าน้ำหนองบอมานอนหน้าน้ำหนองบอ มันไม่เทงหน้าบ่เมียนเลแดดกับบ่อเป็นดิตรใช่ไหมโอ้น้ำค้างปลาตัวพูดเลยทุกคนนะนะกับระวังนะจียนเดอราแล้วบ่อใดละโอ้ยบ่คือไค่ปิ่งบ่อันนี้นะลู้ที่รู้เ่นี้บ่อใครปีงนะย่านได้ ลใช่ทุกคนตะปุบมเอ้ยติ๊กต้มี้วแ้วปซอยมามีแล้วซอยเนี่ยอะซอยชอยดึงบิ้ตึ้มระ้ยจังเลยนาล่งแห้งอะไเนาะ่มกระหลายนี่่เห็นกระปูมันเหนียวเอ้ยติต่มทุกคนเนอ มาได้เสมอมาได้ซมอมมันถามเั้ยนะอยังอย่างก่อนช่งนะคะในตอนนี้น้องเกี๊ยบน้องเกี๊ยงกำลังซ้อมเป็นนางแบบขั้นเทน่าเนาะเกี๊ยบเนาะอ้าวระวังโอ้ยปลาได้เพื่อก็มาม่ยังแบบขั้นเทน่า ยยจิออนกับบอลุเอาก็ได้ก็ได้ซ้ำนี้เลยทำละมันบ่มี้นี่ทุกคนเลยได้ปลาไหลประมาณนี้แหละพอแต่ได้กเจีาายวน้อยนิดสิงด่งที่ได้มาได้กระปุกมาปร้าวเด็กเหนียว,วยนี่แม่โอ้ทรงอีหล่อเยลูดไม่ละบแปรงเืธอได้แล้วทุกคน กลับบาย้อนคำแล้วลูกกลับแล้วจะเป็นตุ๊กนิล่ะกลับนอกหาหอยก่อนได้ในเดือนนั่นแหละนาะพ่อเขาจริงตัวเซอรี่ไปทุกคนเลยเก๋ไอ้น้ำเนาะแล้วก็จีย้อนก็สิขอตักลับบ้านก่อนเด้อจ้าทุกคนเด้อเก๋กะสิขอจบคลิปเพลงซ้ำนี้เด้อจ้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกศสอนสาวผู้ไทยแล้วก็จีย้อนน้อยเชอรนแล้วก็เอ้ยลูกน้ำที่เป็นมือกล้อง้ะทุกคนวันเด็กเก๋สิฮึ้นซองยีนานี่เด้อ กับเอ้ยน้ำจี้ออนก็ขอเก้าคำว่สาสบายดีเนะาะพาทุกคนสนับสนุนแลยกะเป็นกำลังใจให้น้องเก๋กกด,ด้วยกันบบกุญข้ามโฆษณาเด้อจ้าแล้วก็ฝากติดต,ตามเป็นกำลังใจให้หน้องนะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอเก้าคำว่สาสบายดีบ๊ายบาย